ค่ะ ต่อไปมาดูที่ใบงานเลขยกกำลังที่มีฐานเป็นเลขยกกำลังนะคะ เลขชี้กำลังของผลลัพธ์เท่ากับผลคูณของเลขชี้กำลัง ของเลขยกกำลังที่เป็นฐานกับเลขชี้กำลังนะคะ นั้นยกกำลังเป็นไปตามสมบัติ เลขยกกำลังดังนี้นะคะ เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ0แล้ว m และ n เป็นจำนวนเต็มนะคะ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n จะได้ว่าคือให้นักเรียนนำเลขชี้กำลังไปคูณกันเลยนะคะนำ n เข้าไปคูณ m นะคะ จะได้ว่า a ยกกำลัง m คูณกับ n แค่นี้ นี่เป็นสมบัติในข้อนี้นะคะ มาดูตัวอย่างข้อที่1 3ยกกำลังลบ6ทั้งหมดยกกำลัง8จากสมบัติเขาบอกว่าไง ให้นำ n เข้าไปคูณ m เลยใช่ไหม ดังนั้นนักเรียนก็นำ8เข้ามาคูณลบ6ได้เลยค่ะ เราก็จะได้3ยกกำลังลบ6คูณอยู่กับ8เท่ากับ ลบ6คูณ8ได้เท่าไหร่ 80 80 เอ้ยไม่ใช่80สิ8 5 40 8 6 48ก็จะเป็นลบ48แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้ว เห็นไหมไม่ยากเลย ต่อไปมาดูข้อ2ค่ะ8ยกกำลังลบ4ทั้งหมดยกกำลัง2ทั้งหมดยกกำลัง3อันนี้คือเราแค่คูณเข้าไปเป็นทอดๆเนาะ จะได้เท่ากับ8ยกกำลังลบ4ทั้งหมดยกกำลัง2คูณอะไรคะ คูณ3ก็คือเราเอา3เข้าไปคูณ2ก่อนนะคะ นั่นคือจะได้ว่า8ยกกำลังลบ4ทั้งหมดยกกำลัง6เพราะว่า2คูณ3ได้6ต่อไปทำยังไง ก็คือเอาเลขชี้กำลังไปคูณกันต่อใช่ไหมคะ คือเอา6ไปคูณกับลบ4นั่นเองค่ะ จะได้8ยกกำลังลบ4คูณ6ซึ่งก็คือ8ยกกำลังลบ24แค่นี้เองเรียบร้อยแล้ว ต่อไปมาดูในข้อที่3ข้อที่3เป็นโจทย์ยาวๆ ก็เหมือนเดิมเราใช้สมบัติเข้ามาช่วยใช่ไหมคะ เราก็นำเลขชี้กำลังเข้าไปคูณกันให้เรียบร้อยก่อนเนาะ จะได้ว่า เดี๋ยวครูเขียนโจทย์ก่อนแล้วกัน แต่ครูกลัวไม่พอครูแสดงวิธีทำเลยเนาะ จะได้ว่า2ยกกำลัง3คูณอยู่กับ คูณลบ2ใช่ไหมคะ และคูณอยู่กับ2ยกกำลังลบ5คูณลบ4ใช่ไหม ตัวข้างหน้าก็จะเป็น2ยกกำลัง ลบ6คูณ2ยกกำลัง20เนาะ เพราะว่าลบคูณลบแล้วเท่ากับบวกนะคะ ต่อไปเห็นไหมว่าฐานเหมือนกันเมื่อคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันนั่นเอง จะได้เท่ากับ 2 ยกกำลังลบ 6 บวก 20 ก็คือ 2 ยกกำลัง 14 เห็นไหมว่าเราต้องใช้สมบัติก่อนหน้าเข้ามาช่วย มาดูข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 ทำเหมือนข้อที่ 3 เลยใช่ไหม ดังนั้นข้อที่ 4 นักเรียนทำเองเนาะ ข้อที่ 4 ทำเอง มาดูข้อที่ 5 ข้อที่ 5 ทำเองนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ 6 เดี๋ยวคุณครูพาทำ นักเรียนจัดการนำ 4 เข้าไปคูณ 3 ก่อนเลขชี้กำลัง แต่ทีนี้มาดู ตรงนี้เป็น 27 เราอยากเปลี่ยนฐานให้เป็น 3 ได้ไหม 27 เกิดจาก 3 ยกกำลังอะไร 27 เกิดจาก 3 คูณ 3 ได้ 9 9 คูณ 3 อีกก็เป็น 27 ดังนั้น 27 เกิดจาก 3 ยกกำลัง 3 ใช่ไหมคะ โอเค ดังนั้นเราจะได้ว่า 27 ยกกำลัง 3 คูณอยู่กับ 3 ยกกำลัง 3 ทั้งหมดยกกำลัง 4 เท่ากับ 3 ยกกำลัง 3 วงเล็บก็คือทั้งหมดเนี่ย มันยกกำลัง 3 อีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันเท่ากันก็คือ 27 นั่นเอง คูณอยู่กับ 3 ยกกำลัง 3 ทั้งหมดยกกำลัง 4 เราก็ใช้สมบัติเข้ามาช่วยคือนำเลขชี้กำลังเข้าไปคูณกันได้เลยใช่ไหมคะ จะได้ 3 ยกกำลัง 3 คูณ 3 คูณอยู่กับ 3 ยกกำลัง 3 คูณ 4 เท่ากับ 3 ยกกำลัง 9 คูณอยู่กับ 3 ยกกำลัง 12 ในเมื่อฐานเหมือนกัน ให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันก็คือเท่ากับ 3 ยกกำลัง 9 บวก 12 ซึ่งเท่ากับ 3 ยกกำลังอะไร 21 เห็นไหมไม่ยากเลย ดังนั้นมีงานให้เรียนทำอยู่ 2 ข้อนะคะ ในหน้านี้นะคะ ไม่ยาก ต่อไปไปดูหน้าถัดไป เราจะไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าเรื่องนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ต่อไปก็คือเลขยกกำลังที่มีฐานอยู่ในรูปการคูณของจำนวนหลายจำนวน เราใช้สมบัติดังนี้นะคะ เมื่อ a และ b เป็นจำนวนใดๆที่ไม่เท่ากับ 0 และ n เป็นจำนวนเต็มแล้ว a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n จะได้ ก็แค่กระจายเลขชี้กำลังเข้าไปใช่ไหมคะ จะได้ a ยกกำลัง n คูณอยู่กับ b ยกกำลัง n นะคะ โอเค ดังนั้นเราจะได้ว่ามาดูตัวอย่างข้อที่ 1 45 ยกกำลัง 3 45 ยกกำลัง 3 45 เกิดจากอะไรคูณกันเอ่ย 45 เกิดจาก 9 คูณอยู่กับ 5 ใช่ไหมคะ 9เกิดจากอะไรคูณกัน 9เกิดจาก3คูณ3ดังนั้น45ก็เกิดจาก3คูณ3คูณ5เนาะซึ่ง3คูณ3มันคือ3ยกกำลัง2ใช่ไหมคะมันก็คือ3ยกกำลัง2คูณอยู่กับ5โอเคไหมเราก็นำไปเขียนค่ะ3ยกกำลัง2ครูก็เปลี่ยนสีไปเรื่อย3ยกกำลัง2คูณอยู่กับ5ทั้งหมดยกกำลัง3เพราะว่าตัวตรงเนี้ยมันคูณกันออกมาแล้วได้45มันคือตัวเดียวกันเราแค่แยกตัวประกอบเฉยๆ ดังนั้นเราก็กระจายกำลัง3เข้าไปคูณเลขชี้กำลังข้างใน มันก็คือ ทีนี้ก็จะได้3ยกกำลัง2คูณ3คูณอยู่กับ5ยกกำลัง1ใช่ไหมคะคูณกับ3เท่ากับ3ยกกำลังอะไรเอ่ยยกกำลัง6คูณอยู่กับ5ยกกำลังอะไร5ยกกำลัง3แค่นี้เองนะคะ ต่อไปมาดูในข้อที่2ค่ะ15ทั้งหมดยกกำลังลบ3 15เกิดจากอะไรคูณกันเอ่ย15เกิดจาก3คูณกับ5ใช่ไหมคะดังนั้นทั้งหมดยกกำลังลบ3ซึ่ง3คูณกับ5มันก็คือ15นะคะดังนั้นเราใช้สมบัติเข้ามาช่วยค่ะนำเลขชี้กำลังคูณเข้าไปเลขคูณกับเลขชี้กำลังข้างในนะคะมันก็คือ3ยกกำลัง1คูณกับ3ใช่ไหมแล้วก็คูณกับ5ยกกำลัง1คูณกับ3ดังนั้นจะได้เท่ากับ3ยกกำลังอะไร ลบ3ครูเขียนผิด3ยกกำลังลบ3ใช่ไหมคะคูณอยู่กับ5ยกกำลังลบ3นะคะ เสร็จแล้ว ต่อไปมาดูข้อที่3 42เกิดจากอะไรคูณกันคะ42ยกกำลัง2 42เกิดจาก21คูณกับ2ใช่ไหมซึ่ง21เราก็แยกได้อีก21เกิดจาก3คูณ7ดังนั้น42จึงเท่ากับ3คูณ7คูณ2นั่นเอง เราก็จะได้ว่า3คูณ7คูณ2ทั้งหมดยกกำลัง2กระจายเลขชี้กำลังเข้าไป3ยกกำลัง1อยู่ก็จะได้เป็น3ยกกำลัง2 7ก็ยกกำลัง2คูณอยู่กับ2ยกกำลัง2แค่นี้นะคะเรียบร้อย ต่อไปมาดูข้อที่4มาดูข้อที่4โจทย์ยาวๆบ้าง แต่ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเค 49 เกิดจากอะไรคูณกันนะเมื่อกี้ 49 เกิดจาก 7 คูณ 7 ใช่ไหมคะ 7 7 49 นะคะ ดังนั้น 7 คูณอยู่กับ 7 จะได้ 7 ยกกำลังอะไร 7 ยกกำลัง 2 ทั้งหมดยกกำลังลบ 2 เพราะว่า 7 ยกกำลัง 2 เท่ากับ 49 คูณอยู่กับ 125 อะไรคูณกันได้ 125 คะเด็กๆ ก็คือ 125 เกิดจาก 25 คูณกันกี่ครั้ง 25 คูณ 5 ใช่ไหมคะ ซึ่งแยกได้อีก 25 เกิดจาก 5 คูณ 5 ใช่ไหมคะ อย่าลืมคูณ 5 อีก ก็คือเกิดจาก 5 คูณกัน 3 ครั้ง ดังนั้น 125 ก็คือ 5 ยกกำลัง 3 ทั้งหมดยกกำลังลบ 4 โอเค อันนี้ใช้สมบัติอะไร กระจายอันนี้เข้าไปใช่ไหม นำเข้าไปคูณกับเลขชี้กำลังข้างใน ซึ่งก็จะเป็น 7 ยกกำลัง 2 คูณกับลบ 2 คูณอยู่กับ 5 ยกกำลัง 3 คูณลบ 4 นั่นเอง คำตอบก็จะเป็น 7 ยกกำลังลบ 4 คูณอยู่กับ 5 ยกกำลังลบ 12 โอเค ดังนั้นต่อไปข้อ 5 อยากให้นักเรียนลองทำเองสัก 1 ข้อนะคะ แล้วก็มาดูข้อ 6 เดี๋ยวครูจะเฉลยข้อ 6 ให้ ข้อที่ 6 121 เกิดจากอะไรคูณกัน ก็คือ 121 เกิดจาก 11 คูณกับ 11 ดังนั้น 121 ก็คือ 11 ยกกำลังอะไร ยกกำลัง 2 ใช่ไหมคะ 11 ยกกำลัง 2 คูณอยู่กับ 81 เกิดจาก 99 99 ได้ 81 ใช่ไหม แต่ 9 เนี่ยเกิดจาก 3 คูณกับ 3 9 เกิดจาก 3 คูณกับ 3 ดังนั้น 81 เกิดจาก 3 คูณกันกี่ตัว 3 เอ้ย 4 ตัวนะคะ 3 ยกกำลัง 4 ทั้งหมดยกกำลังลบ 4 เราก็นำเลขชี้กำลังเข้าไปคูณ จะได้เท่ากับ 11 ยกกำลัง 2 คูณ 3 ยกกำลัง 4 คูณลบ 4 เท่ากับ 11 ยกกำลัง 2 คูณ 3 ยกกำลัง 4 คูณลบ 4 ก็คือลบ 16 นั่นเอง โอเค เรียบร้อยในหน้านี้นะคะ มีให้นักเรียนทำแค่ข้อเดียวคือข้อ 5 หมดหรือยัง ยังไม่หมด เราต่อกันไปยาวๆเลยวันนี้ 3 หน้า มาดูในถัดไป ใบงานเลขยกกำลังที่มีฐานอยู่ในรูปการหารของจำนวนหลายจำนวนใช่ไหมคะ เราก็มาทำเหมือนเดิมกระจายเลขชี้กำลังเข้าไป ก็จะได้ว่า a กำลัง n ส่วน b ยกกำลัง n นะคะ แค่นี้เอง โอเค มาดูตัวอย่างค่ะ ข้อที่1 2ส่วน7ทั้งหมดยกกำลัง6 2ส่วน7ทั้งหมดยกกำลัง6เราก็กระจายเลขชี้กำลังเข้าไปใช่ไหมคะ จะได้2ยกกำลัง6ส่วน7ยกกำลัง6แค่นี้เองจบแล้วใช่ไหม อันนั้นข้อ2มาดูข้อ2 6ส่วน5ทั้งหมดยกกำลังลบ4แล้วก็แค่กระจายเข้าไปใช่ไหมคะ จะได้6ยกกำลังลบ4และ5ยกกำลังลบ4แต่ครูไม่ชอบ ไม่ใช่ครูไม่ชอบสิ ในหลักทั่วไปก็คือเขาไม่นิยมเขียนเลขชี้กำลังติดลบเนาะ ดังนั้นเราต้องทำให้เลขชี้กำลังเป็นบวก โดยใช้สมบัติอันนี้ a ยกกำลัง n จะเท่ากับ ไม่ใช่ a ยกกำลังลบ n จะเท่ากับเศษ1ส่วน a ยกกำลัง n ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนตัวบนจาก6ยกกำลังลบ4ก็จะได้เป็น1ส่วน6ยกกำลัง4ใช่ไหมคะ จาก5ยกกำลังลบ4ก็จะเป็น5ยกกำลัง4ซึ่งมันก็คือ5ยกกำลัง4ส่วน6ยกกำลัง4แค่นั้นเองจบเลย ต่อไปมาดูข้อที่3เรามาดูในข้อที่3นะคะ โอเค ทีนี้เราจะแยกตัวประกอบของฐานก่อนเนาะ12เกิดจากอะไรคะ12เกิดจาก2คูณ2ได้4 4คูณ3เป็น12นั่นก็คือ2ยกกำลัง2คูณอยู่กับ3ใช่ไหมคะ แล้วก็อีกอันนึงคือ6ที่แยกได้เนาะ6เกิดจาก2คูณกับ3แค่นี้เนาะแล้วครูจะเปลี่ยนเลยนะ ดังนั้น12ยกกำลังลบ7ก็จะเป็น2ยกกำลัง2คูณ3ทั้งหมดยกกำลังลบ7เพราะว่าตัวนี้ ใช่ไหมคะ มันเท่ากัน มันคือ12นั่นเอง ครูแค่แยกเฉยๆ ต่อมา หารครูใช้เปลี่ยนเป็นตัวส่วนเลยนะ หาร นี่คือหารนะเด็กๆ หาร2ยกกำลังลบ7คูณอยู่กับ6เกิดจากอะไร6ก็คือ2คูณ3แต่6ตัวนี้มันยกกำลังอะไรอยู่ ยกกำลังลบ7นั่นเองนะคะ ทีนี้ทำยังไง เราใช้สมบัติอะไรได้บ้าง ก็คือการคูณเลขชี้กำลังเข้าไปใช่ไหมในวงเล็บก่อน ให้เราคูณเลขชี้กำลังเข้าไปในวงเล็บก่อนนะคะ จะได้ว่า ดังนั้น2ยกกำลัง2ก็จะได้เป็น2ยกกำลังลบ14คูณอยู่กับ3ยกกำลังลบ7นั่นเอง ส่วนตัวส่วนนะคะ2ยกกำลังลบ7ยังอยู่คงเดิม คูณกับ อะไร กระจายเข้าไปก็จะได้2ยกกำลังลบ7คูณอยู่กับ3ยกกำลังลบ7ใช่ไหมคะ เพราะว่าดีกรีมันเป็น1เนาะ โอเค ทีนี้เราก็ มาดูซิรวมตรงไหนได้บ้าง นี่ไง ฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกันใช่ไหมคะ2ยกกำลังลบ14คูณอยู่กับ3ยกกำลังลบ7ตรงนี้ก็จะเป็น2ยกกำลังอะไร2ยกกำลังลบ7บวกกับลบ7ก็จะเป็นลบ14ใช่ไหมคะ คูณอยู่กับ3ยกกำลังลบ7ค่อยๆนะ ค่อยๆทำนะ ช้าๆ ค่อยๆดูไปตามครูนะคะ ทีนี้ทำอะไรได้บ้างอีก ทีนี้มันคูณมันหารกันใช่ไหม ตัวไหนที่หารกันให้นำมาทำอะไรกัน เลขชี้กำลังให้นำมาลบใช่ไหมคะ ถ้าฐานเหมือนกันใช่ไหม นี่ไง สีเดียวกันฐานเหมือนกันนั่นเอง เราก็จะได้ว่า2ยกกำลังลบ14ลบกับลบ14ใช่ไหมคะ คูณอยู่กับ3ยกกำลังลบ7ลบกับลบ7นั่นเอง ทีนี้มาดูดีๆนะเด็กๆ2ยกกำลัง10ลบ14ลบเจอลบกลายเป็นอะไรตรงนี้ เป็นบวกใช่ไหมคะ10ลบ14บวก14ก็คือ0คูณอยู่กับ3ยกกำลัง ลบ7บวก7ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น0ทีนี้อะไรยกกำลัง0ก็ได้อะไรเอ่ย ได้1นั่นคือ1คูณกับ1ซึ่งเท่ากับ1แค่นั้นเอง โอเคไหม หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ คือวิธีการตัดทอน ดูตรงนี้นะ นักเรียนจะเห็นว่า ตรงนี้มันคือตัวเดียวกันใช่ไหมคะ มันคือเท่ากัน มันคือเท่ากัน ทีนี้เราสามารถตัดได้ ตัดตัวไหนเท่ากันก็ตัด ตัด มันก็จะเหลือ1ใช่ไหมคะ อันนี้ตัดกันได้เหลือ1อันนี้ตัดกันได้เหลือ1 1คูณ1ก็เป็น1ใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะเด็กๆต่อไปเราไปดูข้อที่4ดูข้อที่4นะคะ6ยกกำลังลบ7หาร2ยกกำลังลบ7คูณ3ยกกำลัง3ทีนี้เราแยกอะไรได้บ้าง ก็คือแยก6ใช่ไหมคะ6เกิดจาก2คูณ3ครูจะเขียนใหม่เลยนะ2คูณ3ทั้งหมดยกกำลังลบ7หารครูเขียนเป็นตัวส่วนเลยนะ หารครูเปลี่ยนรูปเลยนะคะ หาร2ยกกำลังลบ7คูณ3ยกกำลังลบ3เท่ากับ กระจายอันไหนมีวงเล็บกระจายวงเข้าไปก่อนค่ะ กระจายเลขชี้กำลังเข้าไปจะได้2ยกกำลังลบ7คูณ3ยกกำลังลบ7ส่วน ก็คือหารนั่นแหละ2ยกกำลังลบ7คูณ3ยกกำลังลบ3ทีนี้อะไรตัดกันได้บ้างดูซิอะไรเหมือนกัน ก็คือ2ยกกำลังลบ7 1ได้2ยกกำลังลบ7นี่ก็คือ1นั่นเอง ต่อไปเราจะเหลือ3ใช่ไหมคะ3ยกกำลังลบ7หาร3ยกกำลังลบ3การหารฐานเหมือนกันให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันใช่ไหมคะ จะได้เท่ากับ 1คูณอยู่กับ3ยกกำลังลบ7ลบกับลบ3ลบเจอลบเป็นบวกดังนั้นก็คือ1คูณอะไรด้วยตัวนั้นใช่ไหม มันก็จะได้เท่ากับ3ยกกำลัง ลบ4ซึ่งครูไม่ต้องการให้เลขชี้กำลังติดลบดังนั้นนักเรียนต้องดันมันลงมาข้างล่างก็คือเศษ1ส่วน3ยกกำลัง4จัดรูปให้เรียบร้อย ต่อไปอีก2ข้อ ต่อไปมาดูข้อที่5ข้อที่5ทำเองไหมหรือให้ครูพาทำ เดี๋ยวครูพาทำดีกว่าเนาะ ข้อที่5 15แยกได้อะไร15เกิดจาก3คูณ5ใช่ไหมคะ15เกิดจาก3คูณ5โอเค10เกิดจาก2คูณ5 10เกิดจาก2คูณ5ดังนั้นเราก็จะแยกได้เลย15ก็คือ3คูณ5คูณอยู่กับ2คูณ5ได้10เนาะ ทั้งหมดยกกำลัง3แล้วทั้งหมดนี้ยกกำลัง2ใช่ไหมคะ หารก็คือส่วน หาร15ก็คือ3คูณ5คูณอยู่กับ10ก็คือ2อ้าวตรงนี้ครูเขียนผิดเห็นไหม2คูณ10เลยล่ะ2คูณ5เด็กๆ sorry ตรงนี้เป็น2คูณ5นะคะ2คูณ5ได้10อันนี้มันยกกำลังอะไรยกกำลังลบ3ทั้งหมดอย่าลืมทั้งหมดยกกำลังลบ2ทีนี้มาค่อยๆดูกระจายอะไรเข้าไปได้บ้าง เด็กๆกระจายอะไรเข้าไปได้บ้าง กระจาย เลขชี้กำลังเข้าไป ใช่ไหมเลขชี้กำลังเข้าไป นั่นคือจะได้เท่ากับ3คูณ5ทั้งหมดยกกำลัง2คูณอยู่กับ2คูณ5ทั้งหมด3ไปคูณกับ2ก็คือ6ข้างล่างจะได้3คูณ5ทั้งหมดยกกำลังลบ2คูณอยู่กับ2คูณ5ทั้งหมดยกกำลังลบ3คูณลบ2ก็คือ6ทีนี้นักเรียนมาดูว่าอะไรเหมือนกันเห็นไหมที่เหมือนกันที่ตัดกันได้ก็คือ นี่ไงอันนี้นี่ทั้งก้อนดูทั้งก้อนนะลูกดูทั้งก้อนก้อนนี้เหมือนกันนักเรียนก็ตัดกันเลย ชึบชึบใช่ไหมคะก็จะเหลือก้อนข้างหน้าโอเค ก้อนข้างหน้าให้ดูทั้งก้อนนะ นักเรียนอย่าเพิ่งเอากระจายคูณเข้าไปนะเพราะว่านักเรียนดูก่อนมันก้อนมันเหมือนกันใช่ไหมลูกมันก็คือฐานเหมือนกันฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกันนั่นก็คือ3คูณ5ทั้งหมดยกกำลัง2ลบกับลบ2ใช่ไหมคะซึ่งเท่ากับ3คูณ5ทั้งหมดยกกำลัง ไม่ใช่0 4ใช่ไหมคะ เพราะว่า2บวก2ลบเจอลบเป็นบวกแค่นี้เอง แล้วทำไงต่อ กระจายเข้าไปค่ะ กระจายเลขชี้กำลังเข้าไป ให้เรียบร้อย เท่ากับ3ยกกำลัง4คูณอยู่กับ5ยกกำลัง4อันนี้คือครูให้ดูเป็นก้อนๆ ทีนี้มาดูบางคนถนัดกระจายเข้าไปเลย เดี๋ยวทำให้ดูอีกแบบหนึ่ง3คูณ5ทั้งหมดยกกำลัง2ใช่ไหม ส่วน3คูณ5ทั้งหมดยกกำลังลบ2ทีนี้บางคนถนัดกระจายเข้าไปเลย ก็ได้ถูกเหมือนกันค่ะ คำตอบได้เหมือนกันเลย ก็จะได้3ยกกำลัง2คูณ5ยกกำลัง2ส่วนข้างล่างก็จะเป็น3ยกกำลังลบ2คูณกับ5ยกกำลังลบ2ทีนี้ฐานเหมือนกัน อะไรฐานเหมือนกันบ้าง นี่ไง ฐานเหมือนกันหารกันให้นำเลขชี้กำลังมาลบกัน นักเรียนก็จะได้ว่า3ยกกำลัง2ลบกับลบ2คูณอยู่กับ5ยกกำลัง2ลบกับลบ2นั่นเอง ซึ่งเมื่อคำนวณออกมาแล้ว คำนวณเลขชี้กำลังออกมาแล้ว ก็จะได้3ยกกำลัง4คูณอยู่กับ5ยกกำลัง4คำตอบเหมือนกันไหมเอ่ย คำตอบเหมือนกันนะคะ มาดูข้อสุดท้าย9คูณ a ยกกำลัง5 b ยกกำลัง6ทั้งหมดยกกำลัง3ส่วนด้วยก็คือหารนั่นเอง หาร3 a กำลัง6 b กำลังลบ3เท่ากับ ทีนี้ตรงไหนเป็นวงเล็บให้เอาเลขชี้กำลังกระจายเข้าไปก่อน กระจายเข้าไปก่อนนะคะ มันก็คือ9คูณ a ยกกำลังอะไร3คูณ5เป็น15 b 6คูณ3เป็น18ส่วน3 a กำลัง6 b กำลังลบ3ทีนี้9เกิดจากอะไรคูณกันคะ9เท่ากับ3คูณ3มันก็คือ3ยกกำลัง2ดังนั้นจะได้ว่า3ยกกำลัง2 a ยกกำลัง15 b กำลัง18ส่วน3 a กำลัง6 b กำลังลบ3เดี๋ยวครูเปลี่ยนรูปก่อน ทีนี้มันหารกันอยู่ใช่ไหม จับตัวที่เหมือนกันค่ะ นี่ไงตัวที่เหมือนกัน โอเค เลขฐานเหมือนกัน นำเลขชี้กำลังมาลบกันใช่ไหมคะ มันก็คือ3กำลัง2ลบ1คูณกับ a ยกกำลัง15ลบ6คูณกับ b ยกกำลัง18ลบกับลบ3 3ยกกำลัง2ลบ1ก็เหลือ3ยกกำลัง1ใช่ไหมคะ เราไม่ต้องเขียนยกกำลัง1 a ยกกำลัง15ลบ6ก็คือ a ยกกำลัง9และ b ยกกำลัง18ลบลบ3ก็คือ21เรียบร้อยแล้วนะคะ จบไปแล้วนะคะกับใบงานนี้ ส่วนใบงานสุดท้ายนักเรียนไม่ต้องทำนะคะ สงสารครูให้ทำแค่นี้พอเนาะ ก็จะจบบทไปแล้วนะเนี่ย ทีนี้ให้นักเรียนไปลองทำข้อสอบด้านหลัง 10 ข้อนะคะ กามาให้ด้วยนะคะ ลองทำดูว่าตัวเองที่เรียนมาทั้งหมดเนี่ยเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันในคลิปหน้าก็ได้นะคะ โอเค